หน้าฝนแบบเนี้ยโดนยุงกัดเนี่ยมันเจ็บมากเลยนะ วันนี้มีไม้ตียุงที่อยากจะมาบอกค่ะทุกคนที่ไม่ใช่แค่เป็นไม้ตียุง แต่ว่าดักยุงได้ด้วยแบบ 2 in 1 เลย
เขาคือ Randy ไม้ช็อตยุงดักยุงไฟฟ้าพรีเมียม 2 in 1 รุ่น RD-03 ค่ะ ใช้ทนช็อตแรงแบตจุเยอะชอบตรงฟังก์ชันดักยุงแบบไม่ต้องเปลืองแรงด้วยเทคโนโลยี Light Wave นะคะ แค่ตั้งทิ้งไว้ไม่ว่ายุงหรือแมลงร้ายก็สิ้นลายแน่นอน คือถ้าไม่อยู่บ้านก็กำจัดยุงได้ปลอดภัยนะคะ พร้อมตะแกรง 3 ชั้นป้องกันยุงบินออกด้วย สามารถใช้ได้นาน 6 ชั่วโมงเลย ถ้าไม่เสียบสายชาร์จค่ะ แสงสีม่วงคือล่อยุงได้ดีมาก ด้ามจับก็ถนัดมือนะคะ ใช้ถือช็อตก็สะดวกพกพาก็ง่ายใช้ได้ทุกที่ทุกเวลาเลย คือไม่เหมือนใครย้ำเลยว่าล้ำมากกับยุคนี้นะ
แล้วถ้าหากว่าปุ่มอยู่ตรงกลางนะคะ ก็คือจะอยู่ในระดับ on เราก็กดปุ่มตรงนี้ เวลาตียุงก็ทำอย่างนี้ได้เลยกดค้างไว้เนาะหรือว่าถ้าจะปิดนะคะ ก็ปิดแค่นี้เอาเป็นว่ามี on 1แล้วก็ on 2นี่ถ้า on 2เอาไว้ดักยุงนะคะ ล้ำมากๆ
แบตอึดมากด้วยตียุงก็ได้ล่อยุงก็ดีหน้าฝนนี้ต้องมีติดบ้านไว้แนะนำเลยมาใช้ Randy กันนะคะ